สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นิมดาวไรตี้ชัแน,นลนะคะนอกจากปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่โลกต้องเผชิญนั่นก็คือ climate change นั่นเ,เองค่ะหลายประเทศนะคะให้ความสนใจกับการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นมีการประกาศใช้น,นยโยบายนะคะรถยนต์ E ีีหรือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและที่สําคัญตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือลาวนะคะประกาศตัวที่จะเป็นตําแหน่งแบตเตอรี่ของอ รวมทั้งมีการผลักดันให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในลาวมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้กันค่ะลาวเริ่มวางตำแหน่งประเทศให้เป็นแบตเตอรี่ของอาเซียนไปตามวิสัยทัศน์จินตนาการใหม่ของไกรสอนพรมวิหารนะคะในทศวรรษที่2530จากนั้นเนี่ยอีก20กว่าปีประเทศลาวก็มีการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าขึ้นมากกว่า100แห่งซึ่งมีกำลังผลิตสูงถึง1,000 10, 0เมกะวัตต์นะคะ ดังนั้นการผลักดันให้นํารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามาใช้มากขึ้นในลาวเนี่ยเพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดจากไฟฟ้าที่ผลิตได้ในประเทศโดยแรงสนับสนุนก็มาจากประเทศจีนนะคะน่าจะทําให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของเราเป็นตลาดหนึ่งที่มีแนวโน้มขยายตัวสูงทีเดียวค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะลาวเองเนี่ยมีความร่วมมือกับจีนแล้วก็อีกหลายประเทศเลยที่จะมาบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในลาวนะคะโดยเมื่อวันที่23กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะที่เมืองฉางซามอนทนหูหนานก็ได้มีพิธีส่งมอบรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าชุดแรกที่จีนให้ความช่วยเหลือแก่ลาวตามโครงการความร่วมมือใต,ใต้ใต้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศค่ะ โดยมีตัวแทนฝ่ายจีนนะคะก็คือตัวแทนจากกระทรวงนิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อมรองผู้ว่าราชการเมืองฉางซาผู้อำนวยการฝ่ายขายรถยนต์ยี่ห้อ BYD Asia Pacific นะคะตัวแทนฝ่ายลาวก็จะมีบุญอินทะยันดิตกงสุนใหญ่ลาวประจำเมืองฉางซา พร้อมตัวแทนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลาวนะคะก็ได้ทำพิธีส่งมอบรถไฟฟ้า28คันที่ผลิตจากโรงงานฉางซา BYD เพื่อนำมาใช้ทดสอบในลาวนะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลาวนะคะได้เซ็นบันทึกความเข้าใจหรือ MOU กับกระทรวงนิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อมของจีนในโครงการเนี่ยชื่อว่าโครงการใต้ใต้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศนะคะเมื่อเดือนกรกฎาคม2563 โดยคัดเลือกเอาเขตพัฒนาครบวงจรสายเสถานะครหลวงเวียงจันทร์เป็นพื้นที่นำร่องของโครงการนี้ค่ะโดยความคาดหมายเนี่ยเขาก็จะนำรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเข้ามาใช้ในลาวนะคะจะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ1243ตันในแต่ละปีเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ได้มากกว่า1 0 0 0 0แต้นทีเดียวค่ะ BYD นะคะเป็นรถยนต์สัญชาติจีนแบรนด์แรกที่เข้ามาทำตลาดในลาวตั้งแต่ปี2552ปัจจุบันในลาวมีรถยนต์ที่แบบใช้น้ำมัน BYD นะคะวิ่งอยู่ประมาณ2,000คันแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าอีก100คัน ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้เปิดตัวไปก็คือรถคันนี้ค่ะรุ่น e 2นะคะเมื่อวันที่14กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า100%คุณสมบัติเด่นของรถรุ่นนี้ก็คออือมีความประหยัดเมื่อชาร์จไฟเต็มที่แล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง305กิโลเมตรด้วยต้นทุน28,000กีบหรือประมาณแค่85บาทไทยนะคะคิดเป็นอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่90กีบหรือไม่ถึง25สตางค์ต่อ1กิเม Sampai สำหรับเขตพัฒนาครบวงจรไซเซษฐาหรือเขตพัฒนากลุ่มรวมไซเซษฐานะคะเป็นนิคมอุตสาหกรรมเพียงแห่งเดียวของจีนในนครหลวงเวียงจันทร์ตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกาย,ยน2553โดยการร่วมทุนระหว่างองค์การบริหารนครหลวงเวียงจันทร์กับบริษัทลงทุนต่างประเทศมณฑลยูนานตั้งเป็นบริษัทร่วมลงทุนลาวจีนเพื่อทําเป็นนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ขึ้นมานะคะบริษัทลงทุนต่างประเทศมณฑลยูนานเนี่ยเป็นบริษัท ษัทลูกในกลุ่มบริษัทก่อสร้างและลงทุนมณฑลยูนานซึ่งมีทุนจดทะเบียนอยู่ที่1,000 0ล้านหยวนนะคะมีสินทรัพย์ทั้งหมดอยู่ที่1,6หมื่นล้านหยวนและมีโครงการลงทุนขนาดใหญ่อยู่ในหลายประเทศทั่วโลกเขตพัฒนาครบวงจรไซเซฐาตั้งอยู่บนพื้นที่ราวๆ1,149ราว1,149เฮกตาร์หรือ 7, 1 8 1 2 5ไร่นะคะตรงส่วนรอยต่อระหว่างเมืองไซเซธากับเมืองไซธานีเนี่ยเกือบ จะอยู่ใจกลางนาครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของลาวใช้เงินลงทุนก่อสร้างอยู่ที่5,000ล้านดอลลาร์สหรัฐเปิดรับนักลงทุนจากทุกประเทศที่ต้องการเข้ามาตั้งโรงงานนะคะปัจจุบันเนี่ยมีกิจการอยู่ที่86แห่งจาก7ประเทศเข้ามาตั้งโรงงานในเขตพัฒนาครบวงจรสายเสถียแล้วเช่นบริษัทโฮย่าจากประเทศญ,ญี่ปุน่นบริษัทยาสูบลาวจีนบริษัทความหวังใหม่บริษัทโกลเด้นลาวบริษัทอุตสาหากรรมปิตโตรเคมีลาวจีนต หาใกล้ๆก,กับเขตพัฒนาครบวงจรไซเทศถาก็เป็นเขตที่ตั้งเศรษฐกิจเฉพาะบึงทาาหลวงนะคะโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยและการพาณิชย์ขนาดใหญ่บนพื้นที่365เฮกตาร์หรือประมาณ2,281.25ไร่ที่เป็นการร่วมทุนระหว่างรัฐบาลลาวกับบริษัทหวานเฟินเซียงไฮจากจีนอีกเช่นเดียวกันค่ะ ลาวมีเป้าหมายที่จะใช้ประโยชน์จากพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้เองในประเทศให้มากที่สุดนะคะแม้ว่าโครงการผลิตไฟฟ้าที่มีอยู่หลายแห่งปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขื่อนหรือโรงไฟฟ้าถ่านหินจะเป็นการลงทุนจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่แต่ในอนาคตนะคะเมื่อสัมปทานโครงการเหล่านี้หมดอายุลงกรรมสิทธิ์ในเขื่อนและโรงงานผลิตไฟฟ้าทุกแห่งก็จะตกเป็นของรัฐบาลลาว ข้อมูลล่าสุดนะคะจากเวทีสัมมนาเรื่องราคาไฟฟ้าและไฟฟ้าลาวปี2021-2025ถึง2025ณมหาวิทยายลัยแห่งชาติลาวเมื่อเดือนตุลาคม2563นะคะได้ระบุว่าปัจจุบันลาวมีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมอยู่ที่9,972เมกะวัตต์จากแหล่งผลิตไฟฟ้าในประเทศ78แห่งใน78แห่งนี้นะคะเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้า67แห่งโรงไฟฟ้าถ่านหิน1แห่ง โรงไฟฟ้าชีวมวล4แห่งและโรงไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์อีก6แห่งโดยไฟฟ้าที่ผลิตได้ในส่วนใหญ่จะส่งขายให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านและประเทศในภูมิภาคอาเซียนและหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเขื่อนผลิตไฟฟ้าอีกหลายแห่งที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนะคะเตรียมผลิตไฟฟ้าเพื่อป้อนเข้าสู่ระบบของลาวอีกในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ลาวเองก็ยังได้เซ็นสัญญากันระหว่างจีลี่เทคโนโลยีกรุ๊ปนะคะและรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวหรือ EDL และบริษัทกริทิพงกรุ๊ปนะคะโดยคู่สัญญาทั้ง3ฝ่ายเนี่ยจะร่วมการศึกษาเพื่อพัฒนาการนำยันพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามาใช้ในลาวการจัดตั้งศูนย์บริการสถานีชาร์จไฟฟ้าสาธารณะตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่นในอาคารสำนักง,งานศูนย์การค้าตลาดและในชุมชนต่าง ะะตลอดจนการพัฒนาบุคลากรรวมถึงกลไกลสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ โดยมีรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและบ่อแรกของเราในขณะนั้นเป็นประธานในการเซ็นสัญญา MOU นะคะและได้กล่าวว่าเราเป็นประเทศซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าจากธรรมชาติการพัฒนายานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าถูกบรรจุไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาตินะคะปี2025และวิสัยทัศน์ประเทศปี2030 มีเป้าหมายเพื่อลดการนำเข้าน้ำมันปิตโตรเลียมนะคะและก็สามารถนำไฟฟ้าที่ผลิตได้ในประเทศไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสำหรับบริษัทจีลี่โฮดิ้งกรุ๊ปนะคะเป็นบริษัทรถยนต์รายใหญ่ของจีนมีฐานอยู่ที่มณนทนเจอร์เจียงนะคะโดยบริษัทจีลี่กรุ๊ปเนี่ยก็ได้แต่งตั้งมณีมออโต้กรุ๊ปนะคะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ในเครือในประเทศลาวอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์2564ที่ผ่านมา โดยจะได้เป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับรถอีกหลายแบรนด์นะคะภายใต้ลิขสิทธิ์ของจีลี่อย่างเช่นว o ลโว r โปรตอเป็นต้นค่ะ ลาวได้ประกาศเจตนารม์จะนำรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามาใช้ในประเทศตั้งแต่ปี2562นะคะโดยระหว่างการสัมมนาเนี่ยก็จะมีรัฐวิสาหากิจไฟฟ้าลาวหรือ EDL ได้เซ็นสัญญา MOU กับบริษัท e v วในโครงการนำร่องระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าใน MOU นี้นะคะโดย e v วเนี่ยจะสร้างสถานีชาร์จไฟฟ้าให้กับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าขึ้นตามจุดสาคัญสาคัญทั่วประเทศเริ่มจ จากนครหลวงวิงจันทร์ก่อนเป็นพื้นที่แรกค่ะบริษัทอ e ีวีลวนะคะเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทชูซ s นเอน e r g y จากประเทศไทยกับบริษัทหลวงประเสริฐก่อสร้างโดยมีบุญเลิศหลวงประเสริฐเป็นประธานนะคะหลังจากที่เซ็นสัญญา MOU กันแล้วเนี่ยอีว e ีลาวก็วางเป้าหมายที่จะสร้างสถานีชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ขึ้นอย่างน้อย20แห่งในนครหลวงเวียงจันทร์นะคะ ในปี2,561ลาวได้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ2,000ล้านลิตรทำให้ต้องสูญเสียเงินตราต่างประเทศไปกว่า1,000ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งๆท,ที่ลาวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรที่มีศักยภาพอย่างมากสามารถผลิตไฟฟ้าจากธรรมชาติเหล่านี้ได้ถึง26,000เมกะวัตต์นะคะโดยเฉพาะไฟฟ้าพลังน้ำ แต่ปัจจุบันลาวกลับพัฒนาพลังงานไฟฟ้าได้เพียง20%ของศักยภาพที่มีอยู่นะคะปัจจุบันนครหลวงเวียงจันทร์สามารถพบเห็นสถานีชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ของ e ีวีลาวได้แล้วอย่างน้อย9แห่งได้แก่ที่กระทรวงพลังงานและบ่อแร่สำนักงานใหญ่ EDL หรือว่ารัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวนะคะสำนักงาน EDL ที่เมืองสีโคต,ตบองสำนักงานใหญ่ของ E ีวีลาวที่เมืองจันทบุรี ร้านอาหาร Mark กทสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1นนะคะก็คือข้ามจากหนองคายไปนั่นเองสำนักงานสภาการค้าและอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวและโชรูมของบริษัท MG City นอกจากนี้นะคะบริษัทอีวีลาวยังได้เซ็นสัญญา MOU กับธนาคารการค้าต่างประเทศลาวหรือ BCEL นะคะเพื่อพัฒนาการชำระเงินค่าชาร์จไฟด้วยบัตรสมาร์ทการ์ดของ BCEL อีกด้วยค่ะเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าในลาวนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นจุดแข็งของประเทศลาวนะคะที่ทางตอนเหนือมีความสูงแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้เพื่อผลิตกระแสะไฟฟ้านะคะถึงแม้ว่าลาวเองจะลงทุนร่วมกับประเทศบิ๊กบื้มหลายหน้าหลายตาเลยเกิน รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งในปี2514เขื่อนน้ำงึมเป็นเขื่อนแรกที่สร้างสำเร็จนะคะโดยความช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นทำให้เกิดแหล่งน้ำขนาด370ตารางกิโลเมตรสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในประเทศลาวได้เป็นครั้งแรกส่วนพลังงานไฟฟ้าที่เหลือก็นำมาจำหน่ายให้ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ไม่แปลกนะคะที่ลาวจะวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นประเทศแบ,บตเตอรี่ของอาเซียนตามวิสัยทัศน์ของลุงไกสอนพมวิหารเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่อยากจะนำมาแบ่งปันทุกท่านถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกําลังใจให้กันบ้างนะคะกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมานที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ